ตัวจริงอยู่เนี่ย E C O C แปลว่า cock E แปลว่าอีดอก O แปลว่าโอเลี้ยง เอามาเลยไอ้ตรงนี้เมื่อก่อนมีตำลึงเนาะแต่อยู่ด้านใน
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วมากอมาได้ไงอ่ะพี่นานๆมายืนทีอ่ะ2-3 เดือนที่แล้วยังไม่มีเลยนะ
เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มาปลูกไว้ค่ะ
ไม่ละสวยจังเลยดูเสร็จเหมือนฉัตรนะเห็นไหมดีแล้วเนี่ยเห็นไหมเราต้องรู้จักแบบนี้เอ๊ะใครขึ้นมาได้เดี๋ยวเราตัดมะละกอไปทำส้มตำกิน เนาะเอามะละกอไปทำส้มตำเนี่ยเห็นไหมคนเราอ่ะถ้ารู้จักดูแลแล้วบ้านนี้เกิดประโยชน์เป็นร่มเงาร่มไทรแล้วยังเป็นลูกนั้นเอามาทำกินได้ตำส้มตำค่ะตำลึงก็มีแล้วตำส้มตำก็มีเพราะอันนี้คือมะละกอบานาน่าป๊อกป๊อก
ไม่ใช่ papaya ปอกปอกเหรอคะ banana คือกล้วยค่ะ
ก็คุณจะพูดแบบนี้จะได้เก๋ ปาปายาป๊อกป๊อกกับบานาน่าป๊อกป๊อกก็คิดกันเองค่ะ
อ๋อมันคือตำกล้วย
ตำกล้วย
ใช่ฮะ
ตำรวยตำสวย ตำ รวย